สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนภาษาของ ไอโฟน เรานะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ขั้นแรกก็ไปที่การตั้งค่าของมือถือเราเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ให้เราเลื่อนมาดูตรงคำว่าทั่วไปนี่นะครับ ตรงรูปฟันเฟืองนี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ ให้เราดูตรงคำว่าภาษาและภูมิภาคนี่นะครับ นี่นะครับ ภาษาและภูมิภาคนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วเรานะครับก็สามารถกดเพิ่มภาษาได้เลยนะครับ กดเพิ่มแล้วก็กดเลือกได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ เขาก็จะถามนะครับว่าเราต้องการใช้ภาษาไหนเป็นภาษาหลักนะครับ อันนี้ผมก็จะเป็นใช้ภาษาไทยนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถกดเพิ่มได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการที่จะใช้ภาษาไหนนะครับใน ไอโฟน นะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนภาษาของ ไอโฟน นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ